เมนูตำปูจัวนี่นะผมยังมักยังชอบเลยนะครับมันมีความมันความหอมกินกับผักลวกหลายๆอย่างนี่อย่างล้ำเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมจะพาพี่น้องมาจัดเมนูล้ำๆของใครหลายๆคนเลยนะครับเมนูตำปูจัวนี่นะผมก็ไม่ได้กินเมินแล้วนี่ได้มีโอกาสแม่ผมส่งมาให้กินนะครับกับต้มหน่อไม้นี่นะบอกเลยว่าเข้ากันขนาดเลยนะครับปูบ้านผมนี่นะจะมีสองแบบนะครับปูจัวแล้วก็ปูกำปูจัวนี่นะมันจะมีลักษณะสีเหลืองนะครับเป็นปูกำนี่นะมันจะจ้ำๆมันๆนะครับปูแบบนี้จะอาศัยอยู่ในห้วยในห้องในป่าในเขานะครับวันนี้นะบ้านผมเนี่ยหากินยากแล้วแต่ก็มีให้กินอยู่นะครับบางบ้านก็ฮ้องมาเหมือนกันนะครับปูจัวแบบนี้บางบ้านเขาก็ฮ้องเป็นปูหินบ้านผมเนี่ยฮ้องเป็นปูจัวนะครับจากนั้นจะเอาปูเอาพริกเอาอย่างไปปิ้งไปย่างกันก่อนวันนี้ผมจะใจเป็นหม้ออบลมร้อนนะครับเอาไปปิ้งเตาถ่านนี่นะมันจะมีความหอมมากกว่านี้นะครับปูจัวจากนั้นจะเอาผักเอาไม้หลายๆอย่างมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเลยนะครับอันที่ผมล้างนี่นะก็เป็นต้นกระชายนะครับลวกกับน้ำพริกแบบนี้อย่างเหมาะเหมือนกันครับกินเป็นครั้งแรกแล้วผมก็ติดใจตัวชลบุรีนี่ก็มีขายนะครับต้นกระชายแบบนี้หลังจากนั้นจะเอาผักมาให้และผักผมมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเลยนะครับผมตอนนี้นักๆนี่นะผมบ่ค่อยกินเลยครับหลังบ้านที่ผมเต็มแฟตตอนนี้ฮักผมหลังบ้านผมบ่มีนี่นะซื้อกินนะครับนอกแปลกเหมือนกันจากนั้นเอามาแข้งมะเขือมาล้างทำความสะอาดกันก่อนแข้งมะเขือนี่นะแม่ผมก็ส่งมาให้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเอาผักมาใหม่หลายๆอย่างมาลวกกันก่อนเลยจากเอาปูไปปิ้งไปเวฟเรียบร้อยก็สุกเรียบร้อยแค่เอาแต่จีนปูอย่างเดียวนะครับกระดองของปูนี่นะเอาออกคือหมดเลยนะครับเอาบ่เอาออกนี่นะมันจะเสียอรรถรสในการกินนะครับถ้าเอาไปจีในเตาถ่านนี่นะมันจะมีความหอมของมันแต้ๆเลยนะครับเวลาเอาไปจีในเตาถ่านนี่นะผมจะจีให้มันไม่ไหม้นะครับไอ้ที่ไม่ไหม้ออกหมดเอาแต่จีนแบบนี้ไม่ว่าความหอมนี่เหมาะขนาดจากนั้นผมจะใส่ปูลงไปตำกันก่อนเลยนะครับตำให้ละเอียดแบบนี้เลยจากนั้นผมจะใส่หอมขาวและหอมแดงที่ผมจีตะกี้ลงไปพริกที่ผมใส่นี่นะก็เป็นพริกสดนะครับต้องเอาไปจีด้วยนะครับนั่นจะตำให้แล้วเลยนะครับนี่มาปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนเลยนะครับแรกผมจะย่อน้ำปลาลงไปกันก่อนตามด้วยน้ำปลาและผงชูรสนะครับจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันอย่างน้อยนึงนะครับเซตวิธีตำปูนะครับบอกเลยว่าอย่างเหมาะหลังจากนั้นมาแข้งมะเขือของเขาตีต้มไว้ตะกี้ก็เริ่มสุกเลยนะครับจากนั้นก็มาจัดเตรียมใส่จานกันก่อนเลยเนาะเลยว่าเมนูตำปูนี่นะผมมักขนาดเลยนะครับถ้าได้กินตำปูที่ไรนะคิดถึงบ้านตลอดเวลาฝนตกฝนจ่อยนี่นะผมจะชอบเข้าป่านะครับไปหาปูแบบนี้ถ้าฝนตกที่นาปูกำปูจัวนี่มันจะออกมาหากินถ้าฝนตกที่ไรนี่นะผมจะไปหามันได้ตลอดวันใดวันหนึ่งที่ฝนมาตกที่นาไปปืดมาหินซ่อหาวนะครับปูจัวแบบนี้มันจะชอบอยู่ในโขดหินแต่ปูกำนี่นะมันจะอยู่ในหูลึกๆนะครับปูกำนี่นะมันจะตัวใหญ่นะครับตัวนี้สี่นิ้วเลยนะครับปูกำนี่นะปูจัวนี่ประมาณสามนิ้วสองนิ้วนะครับแต่รสชาติมันก็บ่แตกต่างกันนะครับเนาะแต่ปูกำมันตัวใหญ่แค่นั้นนะครับเนาะจีนมันหนักกว่าตำปูกินกับผักลวกหลายๆอย่างแบบนี้บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างล้ำเลยนะครับแบบนี้นะจำเนอเอาจำเนอเอาเลยปูจัวมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ในตัวมันเลยนะครับความล้ำนี่นะมันล้ำกว่าปูนานะครับส่วนมากนี่ก็จะบ่มีขายอยากกินต้องไปหาเอาในป่าเอานะครับปูแบบนี้น่าจะเพาะเลี้ยงยากนะครับเนาะมันชอบอยู่ในน้ำเย็นนะครับเวลาร้อนๆนี่นะมันก็จะตุยว่าเมื่อก่อนนี่นะมันโคตรนักเลยนะครับที่ว่ามีคนเอาไฟไปช็อตมันนะครับเวลาโดนไฟนี่นะแข้งมันจะรุดจะรอนนะครับข้างๆนี้มันก็จะตุยไปเลยนั่นแหละครับบ้านผมอ่ะมันก็เลยหากินยากเหตุมันเกิดมาจากตรงนี้นะครับเนาะคนก็กินมันหนักตุยนะครับมันบ่มีโอกาสได้ซื้อพันธุ์นะครับก็เลยบ่แพร่ลูกแพร่หลานนะครับถ้าผมเพาะเลี้ยงได้ดีนะผมจะเพาะเลี้ยง นักๆผมจะเอาไปปล่อยตามห้วยตามฮ่องบ้านผมเนาะ ถ้าบ่เยียะแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสูญพันธุ์แน่นอน เกิดลูกเกิดหลานบ่ตันนะครับเนาะ มีแต่คนกิ๋นมันเนาะ ถ้ามีโอกาสนี่นะ ผมก็อยากจะจับมาเลี้ยงอยู่นะครับ ลองเอามาเพาะเลี้ยงนะครับเนาะ ถ้าพันเพาะเลี้ยงประสบความสำเร็จนี่นะ ผมก็อยากจะเพาะเลี้ยงนัก แล้วผมจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเลยนะครับ ทำไมผมถึงอยากทำแบบนี้แม่นก่อครับ ผมยอมฮับเลยครับ เมื่อก่อนนี่นะ ผมเอามากิ๋นเอามาขายนักขนาดเลยนะครับ ปูแบบนี้ บ่มีก๋านเพาะพันธุ์แล้วเอาไปปล่อยสู่คืนธรรมชาตินี่นะ บอกเลยว่าลูกหลานของเฮาในวันหน้าวันต๋ายนี่บ่มีกิ๋นแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ปอหอมปากหอมคอนะครับ กับเมนูตำปู๋จั่วนี่นะ วันนี้ผมก็ขอลาปี้ลาน้องไปเพียงตี้อี้นะครับเนาะ ไว้ปะกั๋นคลิปใหม่นะครับ ว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะ นี่ผมก็ขอลาปี้ลาน้องไปเพียงตี้อี้นะครับ สวัสดีครับ